ป้าต๋อยเคยเป็นรู้สึกว่า ช่วงท้ายๆนะ ไม่ได้เป็นแบบว่า เป็นตอนแรกๆไม่ เป็นช่วงท้ายๆ เป็นก็ไม่กี่วัน คือแค่ แค่แต่เจ็บคอ เจ็บคอแล้วก็ปากขม ไม่ได้ ไม่ได้ไข้ต้องนอนต้องอะไรแบบนี้ไหม ยังไม่ถึงขนาด ก็นับว่าเออภูมิคุ้มกันยังดีอยู่ อืม หายไวๆนะ ตึงจะ <laughs> รักษาตามอาการเนาะ ขอบคุณ สิบล้านดวงใจจ้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจช่องใหม่ของป้าต๋อย ไปเยี่ยมเยียนช่องเก่าของป้าต๋อยมั่งก็ได้นะ ป้าต๋อยถ่ายไปเรื่อย ตึงจะแล้วขอบคุณค่ะ อ่า พี่โฉม ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณที่ยังให้กำลังใจกันอยู่ ขอบคุณที่มาทักทาย ขอบคุณที่รับชมจ้า ขอบคุณที่กดไลค์ น่าจะตึงจาดคนเดียวมั้งเนี่ยที่กดไลค์ให้ป้าต๋อย เพราะป้าต๋อยเห็นหนึ่งไลค์ <laughs> โอเค ยังดียังมีคนไลค์ <laughs> ขอบคุณนะจ้า ตึงจาด ตอนป้าต๋อยขึ้นครั้งแรกนะ ช่องนี้แหละ ช่องดารุณี chanal นี่แหละ ป้าต๋อยขึ้นครั้งแรกไม่มีคนดูเลยสักคน การดูเป็นศูนย์ ป้าต๋อยขึ้นวันเดียว แล้วก็หายไปหลายวัน แล้วก็ค่อยมาขึ้นใหม่ พอครั้งที่สองนี่เออ ก็ระบบเขายังช่วย ระบบเขาเริ่มเห็นแล้วเขาก็ยังช่วย ช่วยดันนิดๆหน่อยๆ พอครั้งที่สามก็ เออ ขึ้นมาขยับมาเป็นร้อย แต่ก็นั่นแหละมีคน มี มีคนเข้ามาคุยป้าต๋อย คุยตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นไลฟ์เลยจนกระทั่งป้าต๋อยลงไลฟ์ มีคนเข้ามาคุย ทำให้ยอดวิวก็ ยอดดูก็ร้อยกว่าอยู่ ก็ยังดีอ่ะ ยังมีกำลังใจสู้ๆนะคะ ขอบคุณจ้าตึงจาก <laughs> ขอบคุณมาก แบบนี้แหละ ทำอะไรก็ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความพยายาม ทุกอย่างถ้าเราไม่พยายาม ถ้าเราไม่อดทน ถ้าเราไม่ขยัน มันก็ไม่สำเร็จเนาะ ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น เราต้องสู้กับมันตลอด ถึงเราไม่ทำ YouTube เราก็ต้องสู้ สู้กับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว โรคภัยไข้เจ็บ สู้กับการที่ไม่มีเงินไม่มีทอง สู้กับการทำงาน สู้กับอะไรอีกอะ ปัญหาทุกอย่าง เนาะ เราต้องสู้ ต้องสู้ ทั้งนั้นทุกเรื่อง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นที่เขาพูดว่าชีวิตคือการต่อสู้มันก็จริง เกิดมาแล้วต้องต่อสู้ โอ้ย พูดผิดพูดถูก <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ สามล้านดวงใจ ชีวิตคือการต่อสู้ ถ้าเราไม่รู้จักการต่อสู้ซะเลย เราก็ไม่มีวันชนะ ทำอะไรก็ไม่ถูก ทำอะไรก็ไม่เป็น ไอ้นู่นก็ทำไม่ได้ ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ อุ้ย ทำไม่ได้ ไอ้นั่นก็ ทำไม่ถูก ไอ้นี่ก็ทำไม่ไหว มันก็ มันก็ไม่สำเร็จ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจนะจ๊ะ ที่แวะมาเข้าเฮามาให้กำลังใจป้าต๋อย โอ้ย เป็นอะไรนี่ ทำไมพูดแบบนี้ พูดผิดพูดถูกพูด ลิ้นพันเลย ขอบคุณมากมาย ขอบคุณตึงจาดมากๆนะจ๊ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ มาทักทายพูดคุยกับป้าต๋อย ป้าต๋อยก็เออลืมไม่